อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง กินเมนูอ่อมข่าค่ะ มื้อนี้ไปหลกข่ามาปอกเปลือกแล้วก็ต้มค่ะ เป็นข่าอ่อนค่ะ ข่าอ่อนนี่นึ่งกับป่นกับลาบก็แซ่บเด้อพี่น้อง กินสดก็แซ่บค่ะ มื้อนี้เอามาอ่อมใส่กระดูกหมูใส่เนื้อหมูนำจ้า นี่ค่ะปอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็มาหักเป็นท่อนๆเอาไปต้มประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง ข่าจะบ่มีรสขม แต่ว่าจะเป็นแบบเผ็ดร้อนค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องต้มน้ำหนึ่งค่ะ ก่อนเอาไปแกงค่ะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวเบือน้ำยานางค่ะ ตำบักพริกใส่ จะแกงแบบเดียวกับแกงหน่อไม้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่กระดูกหมูก็จะคั่วกระดูกหมูก่อนค่ะ เนี่ยค่ะข่าอ่อนตัดเป็นท่อนๆ ข้าวเบือค่ะ พริกตำค่ะ มื้อนี้ใส่ผักหลายอย่างค่ะ ผักหวาน เห็ดขอน ผักขา ยอดบักอือค่ะ แล้วก็บวบหอมค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำยานางก็เอาข้าวเบือลงไปคนให้มันละลายค่ะ จะใส่เป็นหมูหรือว่าไก่ก็ได้ค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็ต้มข่าเนาะค่ะ เอาข่าอ่อนไปต้มค่ะ ลดความเผ็ดร้อนแล้วมันก็จะอ่อนลงค่ะพี่น้องเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็คั่วหมูค่ะ มีทั้งกระดูกซี่โครงอะค่ะ แล้วก็เนื้อหมู ตอนคั่วก็จะบ่ได้ใส่น้ำเปล่าค่ะ คั่วใส่เครื่องปรุงค่ะ ชูรส น้ำปลา ปลาร้า เกลือ แล้วก็ใส่พริกตำลงไปนำค่ะ คั่วจนสุกเลยค่ะ ใส่หมูให้มันนัวมากขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ให้มีโปรตีนนำค่ะ แล้วก็พอหมูสุกก็ใส่น้ำยานางลงไปค่ะ น้ำยานางผสมข้าวเบือแล้วเนาะค่ะ ใส่เห็ดใส่ข่าค่ะลงไป ตอนใส่เห็ดใส่ข่าบ่ได้ถ่ายไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่เห็ดกับข่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ปรุงเพิ่มค่ะ เอาพริกที่เหลือลงไปค่ะ พริกตำแล้วก็ใส่พริกลูกโดดค่ะ น้ำยานางเขียวๆข้นๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่บวบหอมค่ะ ผักนี่ใส่ตามลำดับค่ะพี่น้อง สุกช้าก็ใส่ก่อนค่ะ ใส่ผักขาค่ะ ผักขาแล้วก็ยอดบักอือค่ะ ผักหวานนี่ใส่ตอนสุดท้ายค่ะพี่น้อง เครื่องแบบแน่นๆเลยค่ะ ถ้ามีบักอือก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ผักหวานไปแล้วค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ข้นๆนัวๆจ้า สูตรเดียวกับแกงหน่อไม้ล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟพี่น้องแซ่บๆค่ะ อ่อมข่า อ่อมข่าใส่กระดูกหมู ผักหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะ